สวัสดีครับวันนี้จะพามา เปลี่ยนถ่านนาฬิกานะครับ ตัวนี้ casio ก่อนจะไปซื้อว่าถ่านเบอร์อะไรนะครับเราก็ต้องแกะดูว่าใช้เบอร์ไหนนะครับ เบอร์25นะครับ22025โอเคเดี๋ยว เราได้เบอร์แล้วเราก็จะไปซื้อ ถ่านมาเปลี่ยนนะครับ ไม่ติดเลย นะครับเราได้ ถ่านมาแล้วครับ นี่ผมซื้อในเซเว่นนะครับของ Panasonic ก็จะมีเบอร์บอกนะครับ2025เบอร์25นะครับ นี้ราคา55 บาท โอเคแล้วก็ ถอดแบตเดิมนะครับ โอ้ยดูแล้ว มีไฟติดแล้วนะครับ ทำไมตัวเลขไม่ขึ้น น่าจะพังแล้ว แต่ไฟติดอยู่นะครับ ไฟขึ้นอยู่นะครับ น่าจะเครื่องพังแล้ว เสียดายถ่านจัง นาฬิกามันใช้ไม่ได้แล้ว มันไม่ติดแล้วโอเคครับตัวนี้เครื่อง ไม่ใช่ถ่านหมดนะครับถ่าน ตัวเครื่องมีปัญหานะครับ ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นครับ ตัวนี้ก็น่าจะ แบตน่าจะใช้ได้น่าจะเคยเปลี่ยนแล้วจะจำไม่ได้ ตัวนี้ผมได้ถอดตัวไส้ออกมาแล้วครับมันก็ติดแล้วครับ เราจะล็อกแบตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ล็อกแล้ว ยังใช้ได้ครับ นี่ จะตั้งเวลานะครับ วันนี้9 โมง กดยังไงเนาะไฟ ติดนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าไปแล้วไปกดดีกว่าครับ ติดแล้วครับ นี่มีไฟด้วย ตั้งยังไงกันเนาะ โอ้ได้แล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ทำไมมันเป็น 12 ชั่วโมง เปลี่ยนเป็น 24 ได้ไหม โอเคครับ เดี๋ยวตั้งเวลาครับ ตัวนี้ผม ต้องคอยตั้งเอา ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบกับคืนครับ ดูตัวลำโพงเป็นหลักนะครับ น็อตตัวเล็กระวังหายนะครับ ถอดออก ครับเรียบร้อยครับ นี่ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ง่ายๆนะครับด้วยตัวเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ